สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมีเทคนิคดีๆมาแนะนำกับเพื่อนๆกันในการเข้าชมสตรีมสดไลฟ์สดของ Facebook นะคะ เพื่อนๆท่านใดอยากเพิ่มยอดการเข้าชมค่ะ ดูวิธีการนี้ตามมาได้เลยค่ะ คลิกลิงก์ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้เข้าสู่เว็บไซต์เข้ามากันได้เลย คลิกลิงก์เข้ามาแล้วนะคะ ก็เข้ามาสู่หน้าหลักของเว็บไซต์ เค เอ็ม เอ็ม ที เอช แล้วนะคะ ตัวนี้นะคะก็สมัครเข้าใช้งานฟรีค่ะ มีทดลองใช้งานฟรีด้านในด้วยนะคะเลือกเป็น Facebook นะคะ กดตรงนี้กันเลยค่ะ หมวดหมู่บริการต้องเลือกเป็น เอส สาม นะคะ ก็จะเป็นตัวนี้หรือคอก็จะเป็นตัวนี้เลยค่ะ ในส่วนบริการด้านในค่ะ เลือกเป็นนาทีกันไปได้เลย ขอเลือกเป็น สามสิบ นาที สี่ เก้าเก้าเก้า ตัวนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นคำอธิบายนะคะ ส่วนลิงก์ตัวนี้ค่ะ เลือกวิดีโอที่ต้องการจะใช้บริการกันได้เลย คัดลอกลิงก์และนำไปวางกันได้เลยค่ะ ในปริมาณตรงนี้นะคะ ขั้นต่ำอยู่ที่ สิบ นะคะ ใส่กันไปสัก ยี่สิบ นะคะ ในราคา สาม บาทกดสั่งซื้อได้ตรงนี้เลยค่ะ ก็มาดูหน้าประวัติการสั่งซื้อตรงนี้นะคะ ตรงนี้ก็สถานะเสร็จสิ้นแล้วนะคะ ก็รวดเร็วมากๆเลย ตรงนี้นะคะก็จะมีรายละเอียดของแต่ละออเดอร์อยู่ตรงนี้